สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับการเรียนออนไลน์กับทางโรงเรียนจินดาพงษ์แน่นอนครับถ้าเจอเสียงนี้ต้องเจอครูดีมแน่นอนกับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับผมแนะนำตัวกันก่อนยังจำได้ไหมครูดีมคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับนายอนุชาเพ็งสอนครูดีมนะครับสอนวิชาภาษาไทยแต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำอีกทีนะครับคำควบกล้ำนักเรียนเคยเรียนเนื้อหานี้มาแล้วในประถม1 2 3และ4ทีนี้มาเจอป.5 เนื้อหาอาจจะลึกขึ้นนะลูกนะ เรามาดูตัวชี้วัดซะก่อนนะลูกนะว่า เรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะได้อะไรท 1.1 ป.5/3 อธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นการบรรยายและการพรรณนา นะครับคำควบกล้ำคำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะ2ตัวจำให้ดีนะลูกนะคือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเขียนทำไมเขียนเรียงติดกันและใช้สระเดียวกันเวลาอ่านก็ต้องอ่านออกเสียงควบกันแบ่งได้2แบบนะลูกนะจำไว้ควบกล้ำคือการเขียน2ตัวติดกันใช้สระเดียวกันอ่านควบกันมี2แบบคือควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้อีกทีลูกควบแท้กับควบไม่แท้ทีนี้เรามาดูควบกล้ำแท้ก่อน ควบกล้ำแท้หมายถึงพยัญชนะตัวหน้าควบกับ พยัญชนะตัวที่2ได้แก่รอเรือลอลิงและวอแหวนจำ3ตัวให้ดีรอเรือลอลิงและวอแหวนเวลาอ่านให้อ่านควบกันไปเลยนะลูกนะเช่นคำว่ากรอ พยัญชนะตัวหน้าคือกอไก่ พยัญชนะตัวที่2คืออะไรลูกรอเรือ ให้อ่านควบกัน2ตัวและเติมสระออ่านว่ากรอกรอเห็นไหมมีกอไก่มีรอเรืออ่านควบเป็นกรออกรอโอเคไหมโอเคนะต่อ ทีนี้ควบกล้ำแท้นะลูกนะ บอกแล้วมี3ตัวมีรอเรือลอลิงและวอแหวนถ้ารอเรือควบกล้ำจะมีพยัญชนะตัวหน้าแค่6ตัวจำถ้ามีรอเรือควบกล้ำจำนะครับมีพยัญชนะตัวหน้าควบแค่6ตัวได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายต่อเต่าปอปานและพอพามาดูตัวอย่างเช่น ปากราย ปากรายเห็นไหม ควบกล้ำกอไก่เป็นพยัญชนะตัวแรกและรอเรือเป็นตัวควบถูกไหมลูกต่อไป ขอไข่ควบกล้ำนะลูกนะ ครุขระ ครุขระเห็นไหมขอไข่และรอเรือ ต่อไปคอควายควบ กับรอเรือนะลูกนะครอบครัว ครอบครัวเห็นไหมครับคอควายเป็นพยัญชนะตัวแรกและก็รอเรือเป็นตัวควบกล้ำจำเอาไว้บอกแล้วมี6ตัวนี้ผ่านไปกี่ตัวแล้ว3ตัวทีนี้เหลือกี่ตัวครับ3ตัวเรามาลองดูตัวต่อไป โซ่ตรวน โซ่ตรวนเป็นตอเต่าควบกับรอเรือ ต่อไปปราสาท ปราสาทเป็นปอปลาควบกับรอเรือตัวสุดท้ายคือตัวอะไรลูก ตัวพอพานดูพระสงฆ์ พระสงฆ์เห็นไหมพอพานเป็นพยัญชนะตัวแรกและก็รอเรือควบนะครับอ่านพร้อมกันสระเหมือนกัน ต่อไป เมื่อกี้รอเรือและอันนี้เป็นลอลิง ถ้าลอลิงควบกล้ำมีพยัญชนะตัวหน้าควบทั้งหมด6ตัวเหมือนกันแต่ที่มันต่างกันคือถ้ารอเรือเป็นตอเต่าควบแต่ถ้าเป็นลอลิงเป็นผอผึ้งเห็นไหมเรามาลองดูตัวแรก กล้วย กล้วย ง่ายๆคลุย คลุยเห็นไหมง่ายๆและคลื่นทะเล คลื่นทะเลเห็นไหมง่ายๆอีก3ตัวที่เหลือผลิบาน ผลิบาน ปลากัด ปลากัด จุดพลุ จุดพลุนี่คือลอลิงควบนะลูกนะตัวพยัญชนะมีผอพึ่งปอปานปอปลาแล้วก็พอพานนะครับต่อไป วอแหวนควบ วอแหวนควบพยัญชนะตัวหน้าควบกล้ำต้องมีทั้งหมดแค่3ตัว มีแค่กขอคอเท่านั้นนะครับถ้าวอแหวนจะควบได้มีแค่กขอคอเท่านั้นจำให้ดีนะเอามาดูตัวแรกกอไก่ควบกับวอแหวนคำว่า กวางอ่านพร้อมกัน กวาง ต่อไป ขวาน ขวานและ ควาย ควายเห็นไหมกอไก่ขอไข่และคอควายเป็นพยัญชนะตัวหน้าควบกล้ำกับวอแหวน อันนี้คือการควบกล้ำ แท้นะครับควบกล้ำแท้จะต้องมีรอเรือลอลิงวอแหวนนะลูกนะ ต่อไปเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้ก็เหมือนกันเลย พยัญชนะตัวแรกควบกับตัวรอเหมือนกันเลยแต่ สำคัญเลยแต่เวลาอ่านจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ เนาะเราจะอ่านเฉพาะตัวหน้าเนาะจำไว้ควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้มีรอเรือควบเหมือนกันแต่ควบกล้ำไม่แท้นั้นทำไม เราจะไม่อ่านรอเรืออ่านแต่พยัญชนะตัวแรก แบ่งได้2แบบคือ 1 ควบกล้ำแท้อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า กับ 2 ควบกล้ำแท้ที่ตัวทอทหารควบกับรอเรือแต่อ่านเสียงเป็นซอโซนะ อันที่ 1 ควบรอแต่ไม่อ่านรอ อันที่ 2 ทอควบกับรอแต่อ่านเป็นซอโซอ่ะเรามาดูกัน อันแรกเลยควบไม่แท้ที่ควบด้วย รอเรือโดยใช้พยัญชนะตัวหน้าคือจอจานซอโซ่สอสลาและสอเสือนะครับแต่เราไม่อ่านตัวรอเนาะ เช่น จริง เวลาเขียนมีจอจานรอเรือสระอิงองู ถูกไหมแต่เวลาอ่านเราอ่านแค่จริงไม่มีใครอ่านจริงหรอกโลกไม่มีบนโลกนี้นะลูกนะจริงไม่มีบนโลกมีแต่คำว่าจริงเนาะ ไซ ไซมีรอเรือเขียนแต่เวลาอ่านอ่านว่าไซไม่มีใครอ่านเนาะสไลสไลโน่เนาะไม่เอาโอเคไหมต่อไปเศร้า เศร้า นะเหมือนกันเขียนรอเรือแต่อ่านเศร้า สร้างก็เหมือนกันมีรอเรือควบแต่เราไม่อ่านรอเรืออันนี้ง่ายเอาผ่านไป ต่อไปเป็นการที่ทอทหารไปควบกับรอเรือแต่อ่านเป็นเสียงสอโซ่ทอทหารควบรอเรือแต่อ่านเสียงสอโซ่จำแค่นี้เอาดู ทราบทอรอเห็นไหมทอทหารรอเรือสระอาและบอใบไม้อ่านว่าทราบไม่มีใครอ่านหรอกทราบ มีไหม ใครอ่านแบบนี้เชยนะลูกนะไม่เอาทราบไม่มีบนโลกมีแต่ทราบแต่เขียนรอเรือแต่เราอ่านซอโซ อินซี อินซีเนาะ เมเห็นไหมเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมเป็นทอทหารกับรอเรือแต่เราอ่านว่าซีไม่อ่านว่าทรีเนาะโอเคต่อไป ส่งเหมือนกันเป๊ะทอรอจะอ่านซอโซ ส่ง ทรายเห็นไหมทรายแต่ทีนี้ มีข้อยกเว้นและควรจำเลย สำหรับทอนำรอทอควบกับรอเรือบางคำ ไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่แต่อ่านแบบควบแท้อ่านทรอทรอ มีอยู่3คำนะครับจำไว้เลยนิทรา นิทราเขียนทอรอแต่ไม่อ่านเป็นซออ่านว่าทราแทนเห็นไหมอ่านแบบควบกำแท้ นิทราแปลว่าหลับแปลว่านอนนะลูกนะ จันทรา จันทรา จันทราเห็นไหมอ่านว่าจันทราไม่อ่านว่าจันซานะลูกนะจันทราแปลว่า พระจันทร์เนาะ อินทรา อินทรา อ่านว่าอินทรานะลูกนะ ไม่อ่านว่าอินซา เพราะ เป็นคำยกเว้นนะลูกนะ อินทราแปลว่าพระอินทร์เนาะ ทีนี้เราเรียนไปแล้ว เรามาลองทำกิจกรรมดู กิจกรรมที่มีชื่อว่า เรียนแล้วจำนำไปใช้ เรียนมาแล้วก็ต้องทำได้ และก็ต้องจำ และก็นำไปใช้ให้ได้ มาดูกัน คุณครูดีมต้องการให้นักเรียนนะครับ พิจารณาคำต่อไปนี้ว่า เป็นคำควบกล้ำแท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้มองหน้าจอทำพร้อมกัน คำแรกส่งเสริม คิดสิครับว่าเป็นแท้หรือไม่แท้ ดูสิควบแท้หรือควบไม่แท้เอามาดู ตอบ ควบไม่แท้ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องทำดีมาก ต่อไป เพลียงพล้ำ เพลียงพล้ำดูสิควบแท้หรือควบไม่แท้ ดูสิ ควบแท้ถูกต้องเก่งมาก ต่อไปเพลิดเพลิน ดูสิเพลิดเพลิน แท้ไม่แท้ค่อยๆคิด ดูสิ ควบแท้ ถูกต้องเก่งมากเลิศ ต่อไปคำว่าปรับปรุง ปรับปรุงดูสิ ครูดิมอ่านชัดจัดเลยเนี่ยดูสิ แท้ไม่แท้ ควบแท้ถูกต้องต่อไป สร้างเสริม สร้างเสริมอ่ะคิดสิเร็ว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  ง่ายแบบนี้ตอบเลยควบไม่แท้ เก่งมากต่อไปคลั่งไคล้ คลั่งไคล้ ดูสิ ง่ายๆควบแท้ครับผมต่อไปสุดโทม สุดโทมดูสิแท้ไม่แท้ ตอบครับ ควบไม่แท้ เก่งมากต่อไปแบบแปลนแบบแปลนแท้ไม่แท้เอ่ยตรงตัวเนอะว่าเขาคือควบแท้เก่งมากต่อไปผุนผัน ผุนผัน แท้ไม่แท้ ตอบควบแท้เก่งมากต่อไปไกวเป ไกวเปดูสิ กอไก่กับวอแหวนปอปลากับลอลิงเป็นควบ แท้ครับเก่งมากต่อไปทรงทราบทอรอแบบนี้ทรงทราบดูสิ ตอบ ควบไม่แท้เก่งมากต่อไปประจำ ประจำดูสิประจำแท้ไม่แท้ปอรอ สระอะประดูสิแท้ไม่แท้ตอบควบแท้เก่งมากเอามาดูคำต่อไป ดูซิคำว่าอะไร เตร็ดเตร่เห็นไหมเตร็ดเตร่เห็นไหมดูแท้ไม่แท้ตรงตัวเลยว่าควบแท้เก่งมากต่อไปกวัดแกว่ง กวัดแกว่งดูซิแท้ไม่แท้ อะไรนะ อย่าสับสนตอบแท้เก่งมากนึกว่าสับสนกันแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆว่าอะไรอะไรอะไรมาดูคำต่อไปคราดเขา คราดเขาแท้ไม่แท้แน่นอนตรงตัวเลยว่าควบแท้เก่งมากแผงอ่านว่าแผงรู้ไหมอ่านว่าแผลลงนะอ่านว่าแผลลงนี้นะ <laughs> โดนอ่านว่าแผง ควบแท้ไม่แท้ ควบแท้เก่งมากต่อไป ตรอมตรม ตรอมตรมแท้ไม่แท้ครับดูสิ ง่ายๆกระดกลิ้นชัดเบอร์นี้ก็ต้องควบแท้เก่งมากต่อไปต้นนน นนอะไรนนอะไรอ่านสินนซีนนซีไม่มีนะต้นนนทรีไม่เอานะลูกนะถ้าต้นนนทรีทอทหารรอเรือควบกันแต่อาจเป็นซอโซ่ก็คือควบไม่แท้เก่งมากต่อไป สวง สวง อ่านว่าสวงนะลูกนะไม่ใช่ว่าสอนวงนะลูกนะเอาให้ดีสวง สอเสือรอเรือแต่อ่านไม่มีรอเรือเป็นคำควบไม่แท้เก่งมากต่อไปจันทรา จันทราเอาแล้วทอรอแต่คนนี้อ่านทราไม่อ่านซา ถ้าเป็นทรอแต่อ่านเป็นทราไม่อ่านเป็นซาก็คือควบแท้เก่งมาก ต่อไปนิทาอุ้ยขอโทษนิทราขอโทษลูก น้ำลายมันติดที่คอขอโทษขอโทษขออภัยครับนิทรานิทรา นิทราแท้ไม่แท้แท้แน่นอนเก่งมากต่อไป พุทธา พุทธา พุทธาเป็นทอรอแต่ทำไมไม่อ่านทราจะอ่านซาแทนแสดงว่าเป็นควบไม่แท้ต่อไปแทรกซึม แทรกซึมเป็นควบไม่แท้เก่งมากต่อไปคำสุดท้าย ทรงสี ทรงสีแท้ไม่แท้ แท้แน่นอนหรือเปล่านะไม่ใช่มันคือควบไม่แท้นั่นเองเก่งมากทีนี้เราอยู่ป .5 แล้วเราจะมาถามแท้ไม่แท้นี่ก็เป็นพื้นเบสิกเพราะว่าเราเป็นการทบทวนจากที่เรียนทีนี้เรามาดูเนื้อหาของป .5 เพิ่มเติม คุณครูต้องการให้นักเรียนพิจารณาบทประพันธ์ต่อไปนี้ ว่ามีคำควบกล้ำคำใดบ้าง เราไม่ต้องมาแยกแล้วว่านะเป็นควบกล้ำแท้ไม่แท้แต่นี้ให้ดูรวมๆไปเลยว่าเป็นคำควบกล้ำหรือไม่จากบทประพันธ์ นี้ ไม่ต้องงงบทประพันธ์นี้เป็นโคลงโลกนิตที่นักเรียนต้องได้เรียนแน่ในป .5 ลูกนะ มาอ่านพร้อมกันเป็นแบบโคลงสี่สุภาพนะครับ ความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียน ฝนทั่งเท่าเข็มเพียรผายหน้า คนเกียรติเกลียดหน่ายเวียนวนจิต กลอุทกในตะกร้าเปี่ยมล้นลือมี ลองดูสิครับ วิธีการดูเราดูทีละวรรคไปเลยครับว่าตัวไหนเป็นคำควบกล้ำบ้างลองดูเลยเอาดูวรรคแรกความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียน มีไหมควบกล้ำมีไหมมีครูดิมเจอแล้วนักเรียนเจอยังเจอเลยคำแรกคำว่า ความถูกไหม คำที่สองคำว่าปราชญ์หมดยังหมดแล้วเอามาดูวรรคที่สอง ฝนทั่งเท่าเข็มเพียรภายหน้ามีไหม มีไหมค่อยๆดู ไม่มีดีมาก ต่อไปวรรคที่สามคนเกียรติเกลียดหน่ายเวียนวนจิตมีไหม มีไหม มีหนึ่งคำคำว่าเกียรติแต่เกียรติตัวไหนล่ะ เกียรติที่มีลอลิงควบถูกต้องครับหมดหรือยัง หมดแล้วต่อไปวรรคสุดท้ายกลอุทกในตะกร้าเปี่ยมล้นลือมี ดูซิมีไหม ชัดเจนเลยคำว่าตะกร้าเก่งมาก เห็นไหมครับ บทที่สองแล้ว จังหวะเดิมครับทำนองเดิมโคลงโลกกะนิดนะเป็นโคลงสี่สุภาพเอามาดูความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจตมานา โจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอา อีกรอบนะลูกนะความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอา เหมือนเดิมดูวรรคแรกวรรคที่ว่าความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์มีไหมมีเลยตัวแรกเลยคำว่าความหมดหรือยังหมดหรือยังดูซิคำว่า แน่นอนคำว่า ทรัพย์ถูกไหมครับต่อไปวรรคที่สอง คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซอุ้ยตรงตัวเลยไซถูกไหม ถูกต้องคำว่าไซต่อไปวรรคที่สามเพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานาธรรมดาว่าอาตมานาแปลว่าตัวตนนะอาตมาตัวนี้นะลูกนะส่วนนาเป็นคำสร้อยนะลูกนะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายตอนเรามาเรียนกันเรื่องโคลงโลกนิตนะลูกนะมาดูก่อน มีไหมมีไหมมีแน่นอนเลยคำแรกคือคำว่าเพราะ ไปดูวรรคสุดท้ายวรรคที่สี่โจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอา มีไหมไม่มีดังนั้นมีแค่สี่คำเก่งมาก บทสุดท้ายมา เหมือนเดิมนะครับโคลงโลกนิตจังหวะของโคลงสี่สุภาพเอามาอ่านพร้อมกันกบเกิดในสระใต้บัวบานลือห่อนรู้รสมานหนึ่งน้อย ภูมิราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาคล้อยคอยเกลือกเขาเสาวคนอีกรอบลูกนะมาพร้อมกันครับมา กบเกิดในสระใต้บัวบาน รือห่อนรู้รสมานหนึ่งน้อย ภูมิราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาคล้อยคอยเกลือกเขาเสาวคนเหมือนเดิมครับมาดูวรรคแรกสิมีควบกล้ำตรงไหน ดูสิคำแรกเลยคำว่า สะ หมดหรือยังหมดแล้ววรรคที่สอง มีไหมเนาะค่อยๆดูค่อยๆดูมีไหม ไม่มี มาดูวรรคที่สามภูมิราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดีดูสิ มีไหม มีไหมไม่มีหรือว่ามีนะมีไหมดูให้ดี มีคำว่าไกล เกือบไปแล้วเห็นไหมล่ะมาดูต่อวรรคสุดท้ายบินโบกมาคล้อยๆเกลือกเขาเสาวคนเต็มไปหมดเลยคำแรกคำว่า คล้อยถูกต้องและคำว่าเกลือกและคำว่าเขาเก่งมาก โอเคเลิศถูกต้อง ต่อไปเรามาสรุปกันก่อน สรุปได้ว่าคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวทำไมเขียนเรียงติดกันใช้สระเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงให้อ่านควบกันจำไว้ควบกล้ำคือพยัญชนะที่เขียนเรียงติดกันใช้สระเดียวกันอ่านออกเสียงควบกันแบ่งได้สองแบบคือ ควบกล้ำแท้ ถูกไหม ก็คือมีพยัญชนะตัวควบที่สองถูกไหมได้แก่รอเรือลอลิงและวแหวน ถูกไหมครับ ถ้ารอเรือควบจะมี6ตัวได้แก่กอไก่ ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาและพอพานเช่นกราบ ขรึม คราม ตรวจปราดพระอาถ้าเป็นลอลิงควบกล้ำก็มี6ตัวเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากตอเต่าเป็นผอผึ้งก็จะมี6ตัวก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควายผอผึ้งปอปลาและพอพานเช่นกลุ่ม ขลังคลานพรานปุกพราย สุดท้ายวอแหวนควบกล้ำมีแค่3ตัวคือกอไก่ขอไข่และคอควายจำไว้เลยกอไก่ขอไข่และคอควายมีควบทั้งรอเรือลอลิงและวอแหวนเช่นไกว ขวางความอันนี้คือควบกล้ำแท้ ต่อไปควบกล้ำไม่แท้ นะลูกนะก็คือพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือใช้สระตัวเดียวกันเลยแต่เราไม่อ่านเสียงรอเรืออ่านเฉพาะเสียงตัวหน้าหรือไม่ก็อ่านเป็นเสียงอื่นไปเลยแบ่งได้2แบบคือ ไม่อ่านเสียงตัวรอเรือแต่อ่านเสียงตัวหน้า เช่น จริงไซ ศีรษะสร้างถูกไหม ถูกไหมลูกถูกต้องต่อไปอันที่สอง ถ้าเป็นทอทหารควบกับรอเรือให้เปลี่ยนเสียงอ่านเป็นซอโซ่เช่นไซ ซุดโซมทรายและอย่าลืมข้อยกเว้นคำว่านิทรา อินทรา และคำว่าจันทราเป็นควบกำแท้ไม่อ่านว่าจันทรานะครับถูกต้องและสุดท้ายนะครับนักเรียนสามารถโหลดใบกิจกรรมเรื่องคำควบกล้ำได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยเพื่อเป็นการฝึกและทบทวนความรู้ที่ได้เรียนในครั้งนี้ โอเคครับเอาไว้ครั้งหน้าเรามาเรียนกันใหม่ดูซิว่าคุณครูดีมจะเอาเรื่องอะไรมาสอนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ